ในวันนี้เราเลือกเดินทางกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 135 เลือกเป็นตู้นั่งปรับอากาศชั้นที่ 2 จากโคราชถึงบุรีรัมย์อัตราค่าโดยสาร 145 บาท ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครับ แล้วก็มาอยู่ที่หน้าร้านลูกชิ้นยืนกินครับ หน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้จะเป็นงานรูปแบบ New Normal นะครับ ก็คือซื้อกลับไปทานที่บ้านนะครับ จะไม่ได้ทานที่ร้านเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมมาถึงประมาณช่วงบ่าย 2ครับ หลายร้านก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแล้วครับ ก็อยากแนะนำนะครับ ถ้าอยากให้ครบทุกร้านก็แนะนำมาช่วงเช้าจะดีที่สุดครับ เดินจนมาสุดโซนนะครับ ก็จะเจอกับร้านป้านีนะครับ ร้านป้านีลูกค้าเยอะมากๆเลยครับ ก็ทำแทบไม่ทันครับ ในแต่ละร้านราคาก็จะเหมือนกันนะครับ ชุดเล็ก 60 บาท ชุดใหญ่ 100 บาทครับ ร้านป้านีจะมีอยู่ 2 น้ำจิ้มนะครับ ก็คือน้ำจิ้มพริกเผา แล้วก็น้ำจิ้มพริกสด น้ำจิ้มพริกเผาของร้านป้านีคืออร่อยมากจริงๆครับ ตอนนี้ก็เกือบบ่าย 3แล้วครับ คนก็ยังเยอะมากเลยครับ แต่หลายร้านก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนกลับโคราชครับ ก็แวะที่ร้านยายพาครับ ซื้อเป็นเซตเพื่อกลับไปทอดเองที่บ้านครับ
คะเอาเนื้อ100ปลา100ใช่ไหม เนื้อ100ปลา100เออนี่มีแล้ว ไม่มีปัญญาทำ อันนี้เขาเอายัง
ตอนนี้ก็ซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ชุดละ 100 บาทนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยลูกชิ้นนะครับ แตงกวาแล้วก็น้ำจิ้มนะครับ ได้เวลากลับโคราชแล้วครับ กับขบวนรถท้องถิ่นนะครับ ขบวนที่ 426 นะครับ ค่าโดยสารอยู่ที่ 24 บาทครับ บรรยากาศบนขบวนรถนะครับ เราก็จะผ่านทุ่งนานะครับ ที่เขียวขจีนะครับในช่วงนี้ ก็สลับกับการทานลูกชิ้นยืนกินนะครับ ได้บรรยากาศสุดๆไปเลยครับ ขบวนรถ 426 ก็ได้มาถึงสถานีนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถ